ในโลกของฟุตบอล ความสำเร็จในสนาม สามารถเปลี่ยนชีวิตของนักเตะได้ในพริบตา และในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า นี้ ลามีน ยามาลได้พิสูจน์ตัวเองว่าเขาคือหนึ่งในนักเตะที่มีศักยภาพในการเป็นสตาร์ระดับชั้นนำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากผลงานที่โดดเด่นในศึกเอลกลาซิโกที่สนามซานติอาโกเบนาเบล เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา ในวัยเพียง สิบเจ็ด ปี หนึ่งร้อยหก วัน ยามาลได้สร้างประวัติศาสตร์ใหม่ให้กับตัวเองและสโมสรบาร์เซโลนาด้วยการทำประตูที่สำคัญ ทำให้ทีมคว้าชัยชนะเหนือเรอัลมาดริด สี่ต่อศูนย์ และกลายเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ทำประตูในศึกเอลกลาซิโก การที่ยามาลสามารถทำประตูในเกมที่สำคัญเช่นนี้ นับเป็นการสร้างชื่อเสียงในฐานะนักเตะดาวรุ่งที่น่าจับตามอง โดยการทำลายสถิติที่เคยทำไว้โดยอัลฟองโซ นาบาโรเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งถือเป็นการพิสูจน์ถึงทักษะและความสามารถที่ยอดเยี่ยมของเขาในวัยที่ยังน้อย สิ่งนี้ทำให้เขาเป็นที่พูดถึงในหมู่นักวิเคราะห์ฟุตบอลและแฟนบอลทั่วโลก การทำประตูในเอลกลาซิโกไม่ใช่เพียงแค่การเพิ่มสกอร์ให้กับทีม แต่ยังแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจและทักษะที่เหนือชั้นของเขา การเลือกจังหวะในการทำประตู การเคลื่อนไหวที่รวดเร็ว และความสามารถในการอ่านเกมทำให้เขาโดดเด่นในสนาม แม้จะต้องเผชิญหน้ากับกองหลังที่มีประสบการณ์อย่างอันโตนิโอ รูดิเกอร์ และแฟกลองเมนดี้ ยามาลไม่เพียงแต่เป็นนักเตะที่ทำประตูได้ในเกมนี้ แต่ยังเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้บาร์เซโลนามีความได้เปรียบในสนาม เขาได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการเลี้ยงบอลและการสร้างสรรค์โอกาส การเคลื่อนที่ของเขาทำให้คู่ต่อสู้รู้สึกกดดัน และยังช่วยเปิดพื้นที่ให้กับเพื่อนร่วมทีม ในเกมนี้ ยามาลเล่นในบทบาทสำคัญในการโจมตี เขาคอยบิดเบือน และเปลี่ยนทิศทางของกองหลังคู่ต่อสู้ ทำให้การทำงานของรูดิเกอร์และเมนดี้ไม่ง่ายนัก การเลี้ยงบอลและการสร้างจังหวะทำให้เขาเป็นตัวอันตรายของแนวรับเรอัลมาดริด โดยเฉพาะเมื่อเขาสามารถแบกแนวรับและทำประตูได้ ซึ่งเป็นการบ่งบอกถึงความสามารถของเขาในฐานะนักเตะที่มีอนาคตสดใส การทำประตูในเอลกลาซิโกย่อมสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเตะรุ่นใหม่ทั่วโลก ยามาลได้แสดงให้เห็นว่าอายุไม่ใช่อุปสรรคในการทำผลงานที่ยอดเยี่ยมในเวทีที่มีการแข่งขันสูง ความสำเร็จในครั้งนี้ทำให้เขามีโอกาสสูงที่จะคว้ารางวัลบัลลงดอร์ในอนาคต หากเขายังคงรักษาฟอร์มการเล่นที่ดีและพัฒนาตัวเองต่อไป นอกจากนี้ ยามาลยังมีการสนับสนุนจากทีมและโค้ชที่เข้าใจในศักยภาพของเขา การมีฮันซี่ฟลิกเป็นโค้ชช่วยให้เขาได้เรียนรู้และพัฒนาทักษะอย่างรวดเร็ว ซึ่งในอนาคตอาจทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในโลก แฟนบอลบาร์เซโลนามีความหวังมากมายกับยามาล หลังจากที่เขาได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการทำประตูและการสร้างโอกาสให้กับทีม การที่เขาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีมในช่วงเวลาสำคัญเช่นนี้ จะทำให้บาร์เซโลนามีความหวังในการกลับมาคว้าแชมป์ลีกและในเวทียุโรป ในอนาคต ยามาลจะต้องเผชิญกับความกดดันจากการเป็นดาวรุ่งที่มีความหวังสูง และจะต้องรักษาฟอร์มการเล่นที่ดีต่อไป เพื่อที่จะก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะชั้นนำของโลก ความสำเร็จในเกมที่แล้วเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ยาวไกล และแฟนบอลทุกคนจะรอดูพัฒนาการของเขาอย่างใกล้ชิด